บ้านบานเมื่อก่อนนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดของใคร บ้านบานจะเป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงทุกครั้ง มีดนตรี มีคาราโอเกะ มีอาหาร มีเครื่องดื่ม ทุกคนจะสนุก บ้านบานทุกคนจะรู้ใจกัน จะช่วยกันทำอาหาร ช่วยกันจัดเตรียม แต่เดี๋ยวนี้ทุกอย่าง มันเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้มันช่างดูเงียบเหงา
อยู่ข้างนอก
พื้นที่ยังเหมือนเดิม สถานที่ยังเหมือนเดิม
งานใส่เสื้อดีออเลยยะ
ไก่ดีโอนีออนี่ยะเนี่ย
ก็เก้าบาท
อุ้ยไม่ใช่
แต่ความรู้สึกมันแตกต่างกันสิ้นเชิง และวันเวลานั้นไม่สามารถย้อนกลับมาได้แล้ว ทุกอย่างจะถูกจารึกไว้ในความทรงจำ กับกีตาร์ตัวนี้ที่เปื้อนฝุ่น
ก็รอรุ่นไงบอกแต่มาตอนร้องได้ก็ใส่
มันบอกไม่ได้ถึงความประทับใจที่เคยมี ความสนุกที่เคยมี ความสามัคคีกันของคนในบ้านบานและพนักงานศิลาไทยทุกคนที่มาตรงนี้
มันดูเหมือนไม้ดูเหมือนอะไรเงี้ย ก็คือมันมันเป็นแบบลักษณะของกระเทยเลยนะครับ
และมันจะถูกจดจำเอาไว้ไม่มีวันลืม มันจะอยู่ในใจของทุกๆคนตลอดไป